ไก่เรา
เราเลี้ยง
อ้าวครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งสัตว์เศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือไก่ชนนะครับ มามื้อนี้เดี๋ยวสว.แดงสิพาทัวร์ตำบลเหนือเมืองครับ ซุ้มไก่ชนซุปเปอร์เจครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ โอ้ สวยสวยสวยนะครับอ๋ออันนี้เป็นชุดที่จะกาดน้ำไก่เหรอครับนะ
ตัวกับป่วยครับ ซ้อมสาหัสเลย
เนี่ยครับเอามันซ้อมเจ็บ
ซ้อมเจ็บ
ซุ่มแลนจะอยู่ทางในครับแลนเบิดมือเราออกมาไกล
นี่เป็นไก่สวยนะครับเนาะไก่ที่เตรียมลงสนามนะครับเทิงไก่ที่เตรียมไว้เป็นพ่อพันธุ์แล้วก็มีการเพาะขายนำนะครับเพาะลูกขายไก่แต่ละตัวก็จะมีเชิงต่างกันนะครับ เดี๋ยวเจ้าของซุปเปอร์เจเพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับ โอ้อันนี้ก็คือจะเอาลูกแล้วครับนี่นะครับ จะเพาะขายลูกนะครับพ่อพันธุ์ตัวเก่งแม่พันธุ์ตัวเก่งนะครับสวยครับสวย อันนี้ครับพาเบิงบรรยากาศทั่วไปนะครับ เดี๋ยวจะได้ไปเจอกับเจ้าของฟาร์มนะครับ โอ้เสียงขันแบบโอ้มีตัวเก่งๆเนี่ยครับนี่นะครับ เท่าที่เบิ้งนี่มีแต่ซุปเปอร์เซียนทั้งนั้นเลยครับ ราคาหลักแสนว่าซั่นครับ เดี๋ยวเราจังสิมาเบิ่งกัน ว่าตัวใดราคาหลักแสนนะครับ หรือว่าสูงกว่าแสนนะครับหรืออาจจะมีเป็นล้านก็ได้ ตอนนี้บ่ทันได้ฮู้บ่ทันได้ว่ากันนะครับ เดี๋ยวเราได้เบิ่งครับมาถึงบริเวณนี้จะเป็นห้องนอนไก่นะครับเป็นห้องนอนสำหรับไก่โอ้มีเรือนนอนอย่างดีครับนะครับพื้นพรมเดี๋ยวเข้ามาคุยกับเจ้าของฟาร์มซุปเปอร์เจนะครับซุ้มซุปเปอร์เจครับทางนี้ครับเซียนเบลเขาเอิ้นเซียนเบล
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ แม่นครับ
นะครับบอกให้ฟังเบิ่งดูว่าความเป็นมาเป็นยังไงเริ่มต้นจังไดมาเฮ็ดตัวนี้
เริ่มต้นที่แรกกันเห็นลุงเรียนแล้วครับช่างเห็นน้ำเพลินครับเห็นไปเห็นว่าเศร้าไปโดนเติบครับเบิ่งแล้วไก่มันมีมูลค่าก็เลยกลับมาเฮ็ดใหม่นะครับ
กลับมาเฮ็ดใหม่
ครับผมครับผมเลยว่า
แสดงว่าสืบทอดมาจากญาติผู้ใหญ่
แม่นครับซ้ำบรรพบุรุษล่ะครับผ้าเรียนครับ
อยู่ในสายเลือด
<laughs> ตามสิ่งแวดล้อมครับ
อ้าว ครับไก่อยู่ที่เขาเลี้ยงอยู่นี่มีจักประเภท
ส่วนมาก หลักๆจะเป็นไก่เชิงไทย กับไก่สายเลือดพม่าครับผม
เขาเอิ้นสายพันธุ์หยังซื่อมัน จังไก่เชิงไทยนี่
สายพันธุ์ ไก่เชิงไทยสายพันธุ์ไก่ไทยเลยครับไก่ไทย
อ่าไก่พม่าเด้บัดนี้
100% เลย ครับผมไก่พม่าเป็นไก่พม่าเลยครับ
อืมอืม
พม่าแต่ว่าการตีลีลามันบ่คือกันไหมครับ
อ่า
พม่าจะเป็นไก่ว่องไวเร็วครับผม
อ่าอ่าอ่า
ไก่เชิงไทยเป็นไก่ล็อกมุดมัดนะครับ
อืม
เชิงการตีบ่คือกัน
โอเค
ครับผม
ทีนี้ส่วนมากนี่ที่เฮาเลี้ยงเนี่ยเฮาเลี้ยงเพื่อเอาไป ลงสนาม นะครับ หรือว่าเลี้ยงเพื่อการที่เพาะลูกมันแล้วก็จำหน่ายไป
ส่วนมากทั้งสองอย่างครับแต่หลักๆจะเน้นการ ขายมากกว่าครับเพราะมันเป็นธุรกิจเพราะมีรายได้เข้ามาครับ
อืม อื
ครับผม
มรายได้เป็นจั่งใด เลี้ยงไก่ชนขายนี่
อย่างบ่ได้ คันไก่มีคุณภาพ มันก็อย่างต่ำกว่าเดือนละ 30,000 นะได้ครับได้ครับเลย
อื
ได้ต่ำเลยครับอย่างต่ำ
ม อย่างต่ำ
ครับผม
โอ้สูงกว่าเงินเดือนปริญญาตรีเลยเด้นี่
ก็สูงกว่าครับ
สูงกว่าเงินเดือนปริญญาเอก อ่า
<laughs>
อ่าอ่านะลงทุนหลายบ่
แรกๆก็บ่หลายครับก็การพัฒนามันต้องแข่งขันกันครับ
อืม
คอยเพิ่มมูลค่าก็ถือว่า ระดับหนึ่งครับผม
อีหยังเป็นตัวชี้วัดว่าซุ้มเฮาเนี่ยมีคุณภาพ
ตัวไก่เองนะครับตัวไก่เองนะครับเวลาออกไปสู่สนาม
อืม อืม
วงการไก่เขาเห็นว่ามันเก่งมันก็เพิ่มมูลค่าให้เฮาครับผม
เออ อ๋อ
ครับผมตัวไก่เองเลยครับ
อ๋อคือ ขึ้นอยู่กับฝีไม้ลายมือของไก่ตัวนั้น
ปีใหม่มือของไก่คนเลี้ยงไก่ครับผมยาบำรุงครับ
อืม เออ
ยาบำรุง
เออเออเออเขาเอิ้นรวมๆกันว่าน้ำเลี้ยง
น้ำเลี้ยงครับถูกต้องครับน้ำเลี้ยงดีครับ
อ่าน้ำเลี้ยงดี โอเคโอเค
ครับผม
เออเออ ไก่ราคาตัวที่แพงที่สุดอยู่ในนี่ราคาเท่าไหร่
อยู่นี่ตอนนี้มีตัวหนึ่งครับอยู่หลักแสนเพิ่น มาให้ท่านได้ขายครับผม
อ๋อหลักแสนเพิ่นมาให้เท่าไหร่
ครับผม ให้100,000นะครับผม
ให้ 100,000
ครับผม
ยังบ่ขาย
บ่ขายครับผม
เออราคาหลักแสนนี่มีอยู่จักตัว
อยู่นี่ก็บ่ทันหลายหรอกครับเพราะว่ามันเพิ่งเปิดไฟใหม่
เออ
ในอนาคตมองในอนาคตก็อาจจะหลายบาทหลายตัวอยู่ครับ
เออเอาสิ มูลค่ามวลรวม ของไก่ทุกตัวอยู่เนี่ย ในซุ้มเฮาเนี่ย มวลรวมเนี่ยมูลค่าอยู่หลายปานใดโดยประมาณ
มูลค่า หลักล้านได้ครับผม
หลักล้าน
ครับผมได้ครับได้ครับ
อ๋อ หลักล้านนี่เฮาลงทุนเท่าใดมาฮอดหลักล้านนี่ลงทุนครั้งแรกเท่าใด
ลงทุนครั้งแรกอะหลักแสนครับผม
หลักแสน
แสนครับผม
อ๋อ ทุนส่วนหลายมาจากไส
ทุนส่วนหลายก็จากการขายไก่ครับผม
บ่ ทุนส่วนหลายนี่คือการซื้อพ่อพันธุ์บ่ หรือจั่งใด
ซื้อพ่อพันธุ์ครับผม สายเลือดที่เขาตีเงินล้านมา อ๋อ เฮาก็นำมาพัฒนาตามสายของเฮานะครับ
โอ้
เพราะว่าสายเงินล้านมันมีความน่าเชื่อถือมากกว่าสายทั่วไป
ส่วนมากที่เป็นไก่พันธุ์ไทยแม่นบ่
ครับผม ทั้งไทยทั้งพม่าเลยครับ ราคาแพงส่ำๆ กันครับ
เอาเนาะ เฮาได้ฮู้แล้วนะว่าการที่เลี้ยงไก่เนี่ยเป็นสัตว์เศรษฐกิจเนี่ย ไก่ชนเนี่ยนะครับ บ่แม่นเรื่องธรรมดาแล้วนะครับ หลักล้าน เดี๋ยวจักนิดหนึ่งเฮาสิไปเบิ่งฝีไม้ลายมือของไก่ว่าเป็นจั่งใดครับ เอาสิสอบถามจักหน่อยนะครับ สอบถามเซียนจักหน่อย ครับ เชิงไก่นี่หมายถึงจั่งใดครับ กรณีเชิงไก่นี่
ไก่ไทยมันจะเป็นไก่เข้าเร็วครับ ย่างมุดมัดเข้าไปเลยครับ ปิ้งตัวเหลืองนี่ครับ ไก่พม่าเป็นคือตัวหวาย เป็นไก่เตะดุ คล่องแคล่ว ครับผม ไก่เตะดุ
เมื่อกี้เห็นคุยเรื่องเชิงทุบหลังนี่ แปลว่าอีหยังจั่งใด อธิบายนิดนึง
ไก่เชิงทุบหลังนี่มันจะเข้าปีกปุ๊บ แล้วมันจะเอาขานี่เตะลงใส่หลังคู่ต่อสู้ครับ
อ๋อ
มันจะเฮ็ดให้เกิดการจุก
อ๋อ
กับคู่ต่อสู้จุก อาจ คือแพ้เร็วคือกันครับ
เอา
แผลไก่
ไก่นี่มันสิมุดไปใต้ปีก แล้วก็ตีตลบหลังกลับมา
ครับผม
อ๋อ
เป็นเชิง นี่คือไก่เชิง ซุมื้อนี้เป็นแผลสมัยใหม่ครับ เขาเล่นกัน
ที่ซ้อมอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นไก่อีหยังกับไก่อีหยัง
อันนี้เป็นไก่ไทยกับไก่พม่าเลยครับ คู่นี้ เอาซ้อมกันออกกำลังกายกันครับ
อ๋อ เป็นการออกกำลังกายเนาะ
ครับผม ซ้อมเจ็บจริงนะครับ เพื่อไปสู้สนามจริงครับ
ครับ อันนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดเพื่อการพนัน เฮาเฮ็ดเพื่อการกีฬา แล้วก็เฮ็ดเป็นธุรกิจเนาะ
ถูกต้องครับ เน้นไปเฮ็ดธุรกิจจะดีมากกว่าครับผม
ครับ
ดีมากกว่า
ก็เป็นขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับ
ครับ
ซุ้มของซุปเปอร์เจ๊นะครับ
ครับ
ผม ไก่ชนนะครับ สัตว์เศรษฐกิจสร้างมูลค่านะครับ เป็นเกษตรสร้างมูลค่าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ